สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมซีซั่นที่ 2 ค่ะ ซีซั่นนี้นะคะ ดิฉัน อาจารย์ธัญ์ฐิตา อัครภิรมย์ชัยนะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาจัดกิจกรรมนะคะ ในระยะที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในระยะแรกค่ะ ดิฉันได้จัดโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคม เป็นผลงานสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะการแสดงชุด ยอยกตะวันค่ะ ซีซั่นที่ 2 นี้เราได้นำโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคม ไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน และแก่ตัวของผู้เรียนผ่านโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคม ผ่านกระบวนการทางวิศวกรสังคมดังนี้ค่ะ ในการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ ผู้จัดโครงการได้นำเครื่องมือทางด้านวิศวกรสังคม มาใช้ในการจัดโครงการดังนี้ค่ะ 1. นาฬิกาชีวิต ผู้จัดโครงการได้นำนาฬิกาชีวิตนะคะ ไปใช้ในการศึกษาวิถีชีวิตการยกยอนะคะ แล้วก็ทำลายพัฒนาการในเรื่องของการวิเคราะห์กระบวนการ ในการที่จะอนุรักษ์วิถีชีวิตของการยกยอของชาวบ้านริมบึงขุนทะเลนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในการจัดการวางแผนการรักษาให้คงอยู่สืบไปในอนาคต เครื่องมือชิ้นที่ 2 ค่ะ เครื่องมือฟ้าประทาน เป็นการใช้เครื่องมือฟ้าประทานในการวิเคราะห์ทุนทางวัฒนธรรม เชื่อมโยงเรื่องของทุนกับโอกาส ที่จะสามารถนำไปใช้ในการอนุรักษ์วิถีชีวิตของการยกยอของชาวบ้านริมบึงขุนทะเล แล้วก็การสนับสนุนเรื่องของศิลปะการแสดง การแสดงชุดยอยกตะวันเนี่ยให้เผยแพร่และแพร่หลายมากยิ่งขึ้น 3 ก็คือไทม์ไลน์กระบวนการนะคะ เราใช้ไทม์ไลน์กระบวนการในการวางแผนการพัฒนาการกำหนดเป้าหมายการมีส่วนร่วมร่วมกันกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายก็คือเครื่องมือ MIC Model ก็เป็นเรื่องของการสร้างนะคะแรงจูงใจ สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของคุณค่าวิถีชีวิต การยกยอ ความงามนะคะของทิวทัศน์ริมบึงขุนทะเลให้กับชาวบ้านนะคะ แล้วก็ตัวเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวขุนทะเล แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยนะคะในกระบวนการต่างๆ เราก็จะใช้เครื่องมือทางด้านวิศวกรสังคม ในการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อส่งเสริมสนับสนุน ยกระดับการท่องเที่ยวให้กับชุมชนบึงขุนทะเลนะคะ สุดท้ายตัว C นะคะ Control ก็คือการควบคุมและการติดตามการประเมินผล การยกระดับการท่องเที่ยวนะคะ ต่อยอดการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนในลำดับถัดๆไปค่ะ ในระยะที่2เนี่ยเราก็ได้นำชุดการแสดงไป เข้าสู่กระบวนการเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวให้กับชุมชนริมบึงขุนทะเล โดยการที่เราเนี่ยได้ลงไปในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะ หรือถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของศิลปะการแสดงเนี่ยให้กับโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะคะ ซึ่งเป็นเด็กเตรียมอนุบาลนะคะ เด็กอนุบาล 1 2 3 นะคะ ได้เรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตของการยกยอนะคะ แล้วก็ได้ฝึก กิจกรรมเข้าจังหวะในเรื่องของการเต้นรำเราได้ นำท่ารำไปเผยแพร่ให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ซึ่ง เช่นเดียวกันเราก็เป็นการเผยแพร่นะคะ ในเรื่องของวิถีชีวิตการยกยอริมบึงขุนทะเลนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีกิจกรรมนะคะ ได้มีเพลงสำหรับใช้ในการ กิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุนะคะ ส่วนในระดับที่เป็นการศึกษาระดับประถมศึกษานะคะ เราก็ไปที่โรงเรียนอบจ.สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็คือโรงเรียนดอนเกลี้ยงนะคะ เราก็ได้นำชุดการแสดงเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับน้องๆเด็กๆนะคะ ซึ่ง ในการถ่ายทอดนะคะ การแสดง ทั้ง 3 ระดับนะคะ ก็สามารถสร้าง ความตระหนักในเรื่องของคุณค่าของวิถีชีวิตของคนริมบึงขุนทะเล วิถีชีวิตการยกยอ แล้วก็ได้เผยแพร่ได้ถ่ายทอด ศิลปะการแสดงชุดยอยกตะวันสู่ กลุ่มคนนะคะ3 section นะคะ3กลุ่มด้วยกัน หลังจากการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่ตัวเทศบาลตำบลขุนทะเลนะคะ เพื่อจัดกิจกรรมในโครงการต่างๆเนี่ยผลตอบรับที่ได้นะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือผลที่ได้กับชุมชน ตัวชุมชนเองเนี่ยก็ได้มีการรวมกลุ่มกันนะคะ สร้างความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ได้ตระหนักนะคะถึงคุณค่าของวิวทิวทัศน์ ความงามของบึงขุนทะเล ความงามของวิถีชีวิตในการยกยอนะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวนะคะ การสร้างรายได้ให้กับชุมชน ประการที่2นะคะ ตัวของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาร้องรำทำเพลงเอง ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการทำงานของวิศวกรสังคม ในการร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ลงพื้นที่ทำงานเป็นทีม การใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมถึง ได้ประสบการณ์ในเรื่องของศิลปะการแสดงนะคะ ในเรื่องของการแต่งกายสำหรับการแสดงนะคะ ซึ่งเป็น ประเด็นหลักนะ ปัจจัยหลักในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาร้องรำทำเพลง ประการที่3ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ส่งไปถึงหน่วยงานของทางรัฐบาลด้วยนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มของหน่วยงานของภาครัฐ และก็ภาคเอกชนนะคะ ที่ได้มีการมองเห็นนะคะ คุณค่าของความงามนะคะ ของวิถีชีวิตของวิวทิวทัศน์ของบึงขุนทะเลนะคะ การยกยอ แล้วก็ได้ทราบในเรื่องของความงามของผลงานสร้างสรรค์ด้านศิลปะการแสดงชุดยอยกตะวันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเผยแพร่ในการถ่ายทอดในลำดับถัดไปค่ะ